ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะฮะกับ eduza Seed นะฮะผมตองดำเนินรายการ <laughs> โอเคในหัวข้อนี้นะฮะเราก็จะกลับมาเจอกันอีกครั้งในเรื่องของการ ลองมาต่อจริงๆกันดูนะฮะในการทำไฟกระพริบนะฮะแล้วก็ จะมีการต่อแบบ ทำไฟวิ่งนะฮะโดย ใช้การปรับความเร็วจาก volume ตัวนี้นะฮะว่ามันทำกันยังไง ในตอนแรกนะฮะเดี๋ยวผมจะแนะนำให้รู้จักกับตัว breadboard นะฮะหรือว่าบอร์ดอเนกประสงค์นะฮะซึ่ง มันจะใช้ในการเชื่อมต่อแบบให้เราเชื่อมต่อได้ง่ายขึ้นนะฮะถ้าเราพลิกด้านหลังมาเราจะเห็นว่าไอ้ขาแต่ละขานี่มันเชื่อมกันอยู่นะฮะไอ้นี่คือโลหะนะฮะเป็นเป็นเหล็ก อ่ะมันเชื่อมกันอยู่ยาวนะฮะถ้าเป็นแผงเนี้ยก็จะเชื่อมกันเป็นเส้นเป็นเส้นนะฮะถ้าเราจิ้มขาเนี้ยมันก็จะเชื่อมถึงขานี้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 ทั้งหมดเลยนะฮะแล้วถ้าเราจิ้มขานี้มันก็จะเชื่อมถึงขานี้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 นะฮะเป็นเส้นเป็นเส้นไป อ่ะ แล้วถ้าตัวเต็มของมันนะฮะตรงเนี้ยมันจะเชื่อมในแนวยาวถ้าเราจิ้มขานี้มันก็จะถูกเชื่อมในแนวยาวแบบนี้นะฮะอ่าสมมติเราเอาไฟลบมาใส่ไอ้ทั้งเส้นเนี้ยมันก็จะเป็นขั้วลบนะฮะ อ่าถ้าเราเอาสายขั้วบวกมาใส่ไอ้ทั้งเส้นเนี้ยมันก็จะเป็นขั้วบวกทั้งหมดเลยนะฮะ อ่า ก็จะถูกเชื่อมต่อกันโดยที่เราไม่ต้องไปต่อสายไฟอะไรให้วุ่นวายอีกนะฮะมันจะช่วยให้เรา อ่าทำงานได้ง่ายขึ้นนะฮะ โอเค ในการที่จะต่อใช้งานหลอด led นะฮะปกติหลอด led เนี่ย ถ้าเราต่อกันจิ้มใส่ตรงๆในเนี้ยนะฮะอ่าในบอร์ด Arduino เนี่ย ตัวบอร์ด Arduino มันจะจ่ายไฟ ห้า โวลต์ออกมาซึ่งกระแสมันจะสูงเกินกว่าที่หลอด led ตัวนี้จะรับได้นะฮะมันจะทำให้หลอดขาดถ้าเราต่อตรงๆปกติในการต่อหลอด led ใช้งานเราจะต่อร่วมกับตัวต้านทานนะฮะค่าก็ประมาณสองร้อยยี่สิบโอห์มนะฮะ อ่าก็ จะต่อใส่ขาบวกหรือขาลบก็ได้นะฮะ สมมติเอาหลอดเนี้ยนะฮะไปใส่ อ่าไปใส่ตรงนี้แล้วกันนะฮะ ถ้าเราส่องไปดูในกระเป๋านะฮะอย่างที่บอกไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือมันจะมีด้านใหญ่กับด้านเล็กนะฮะอ่าด้านตัวใหญ่ตัวนี้จะเอาขั้วลบเข้าไปใส่มันนะฮะขั้วลบก็คือกราว นะฮะฉะนั้น เราสามารถเอาสายมาเดิน กาวได้นะฮะ อ่าก็ เอาสายแบบนี้นะฮะมาจิ้มที่กาว สมมุติจะจิ้มที่ จี เอ็น ดี นะฮะก็อยู่อ่ากาวก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ จิ้มลงไป แล้วก็เอามาใส่ อ้าวไม่มีหัวออก ขอเปลี่ยนเส้นแล้วกันนะฮะลืมดู จิ้มที่กาวนะฮะแล้วก็ เอามาใส่ที่ขั้วลบนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ จะเห็นว่าเป็นเส้นตรงกันนะฮะ แล้ว ขั้วบวกนะฮะขั้วบวกเราก็จะต่อ ออกมาผ่านตัวต้านทานนะฮะ จิ้มขาหนึ่งของ led เข้าตัวต้านทาน แล้วก็เอามาไว้อีกด้านหนึ่งนะฮะ โอเค ตอนนี้ มันก็จะวิ่งผ่านเส้นนี้นะฮะผ่านตัวต้านทานมานี่นะฮะส่วนปลายทางจากตัวต้านทานตัวนี้นะฮะ เราก็จะเอาสายมาอีกเส้นหนึ่งนะฮะจิ้มเข้าไปในแนวเดียวกันกับตัวต้านทาน อ่า แล้วผมจะเอามาใส่ที่ขาสิบแล้วกัน นะฮะ โอเค ทีนี้กลับไปที่ Arduino นะผมจะสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ โดยการเข้าไปที่ไฟล์เลือก New Sketch นะฮะ โอเค แล้วเราก็จะได้โปรแกรมมาอย่างง่ายนะฮะ ก็ ในโปรแกรมนี้ผมเซตให้มันขยายโดยการกด Control Shift แล้วก็บวกนะครับ ไม่รู้ว่าตอนติดตั้งใหม่ๆ มันใช้ได้หรือเปล่านะฮะ อันนี้ผมก็จะขยายตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้นเพื่อให้พวกเราดูง่ายๆแล้วกันนะฮะ เดี๋ยววิธีการเซตถ้าสมมติทำตามไม่ได้เดี๋ยวจะบอกทีหลังนะฮะในคอมเมนต์ โอเค ผมจะทำง่ายๆนะตอนนี้อ่ะกลับไปดูที่บอร์ดกันก่อน ตอนนี้ผมต่อ Arduino ที่ขา สิบ นะฮะ มาใส่หลอด led อ่า เพื่อให้มันทำงานนะฮะขา สิบ ผมผมจะเซต pin mode อ่าขาที่ สิบ ให้เป็นขา output นะฮะเพื่อจะส่งสัญญาณออกไปได้ โอเคนะอย่าลืมใส่ semicolon ทีนี้ผมจะลอง เข้ามาใน loop นะฮะแล้วก็ลองสั่ง digital write อ่า ขาที่ สิบ ให้เป็นสัญญาณ low หรือว่าส่งเป็นค่า สัญญาณศูนย์ออกไปนะฮะจากนั้น delay เป็นหนึ่งวิ อ่าหนึ่งวิก็คือ หนึ่งพัน นะฮะแล้วก็สั่ง digital write ขาที่ สิบ ให้เป็นสัญญาณ high อ่า high นี่เราสามารถใส่เป็นหนึ่งได้นะฮะ low เราก็สามารถใส่เป็นศูนย์ได้นะฮะอ่า เป็นสัญญาณดิจิตอลเนาะ ก็ high แล้วให้มัน delay ไปนะฮะเพื่อค้างผลลัพธ์ ไว้ที่สักครึ่งวินาทีแล้วกันนะฮะ โอเค ทีนี้ตรงนี้เลือกบอร์ดนะฮะถ้ามันไม่เป็น uno ก็คลิกตรงนี้นะฮะ select board ให้เราพิมพ์ชื่อนะฮะ uno อ่าเลือกบอร์ดตรงนี้ไปนะฮะแล้วก็ตอนนี้มันมีให้เราเลือกพอร์ตแค่พอร์ตคอมพอร์ตเดียวนะฮะฉะนั้นแสดงว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ต่อบอร์ดนะฮะเดี๋ยวผมจะต่อบอร์ดลงไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะฮะโอเคผมจิ้มบอร์ดเข้าไปแล้ว อ่า ก็มาใหม่นะฮะ อ่าตอนนี้มีพอร์ต COM หกโผล่ขึ้นมา ใหม่นะผมจะเลือกไปที่ select board โอเค uno ผมจะเลือกไปที่ตรงนี้นะฮะวงเล็บ ยู เอส บี เนี่ยผมต่อเข้าที่พอร์ต ยู เอส บี ของคอมพิวเตอร์นะฮะก็จะเป็นตัวนี้ ฉะนั้นคลิกโอเคไปนะฮะแล้วผมก็จะคลิกอัปโหลด ไป อ่า โอเคถ้ามันขึ้น thank you นะฮะก็แสดงว่ามันอัปโหลดเรียบร้อยแล้วกลับมาดูที่ผลลัพธ์กันนะฮะ อ่าผลลัพธ์โอเค ผมก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้นะก็คือดับไปหนึ่งวิแล้วก็ติดขึ้นมาครึ่งวินะฮะ ตอนนี้ขาสิบผมจาก Arduino เนี่ย อ่า สาย ยู เอส บี สั้นไป ตรงด้านข้างตัวนี้เป็นบอร์ด Arduino นะฮะ อ่าตอนนี้ก็จะได้ผลลัพธ์ประมาณนี้นะฮะ พอดีสาย ยู เอส บี มันสั้นไปนะฮะโทษที โอเค อันนี้ผมจะถอดออกมาก่อนนะฮะ ทีนี้ ในการต่อหลอด led นะฮะมันจะมีวงจรสำเร็จรูปหน้าตาแบบนี้อยู่นะฮะซึ่ง เราจะสังเกตว่าเวลาเราจะใช้งานหลอด led เนี่ยเราต้องต่อร่วมกับตัวต้านทานนะฮะเขาก็เลยมีคนคิดอ่าวงจรสำเร็จรูปขึ้นมาแบบนี้นะฮะซึ่งมันจะมีหลอดให้เราใช้สามหลอดเรียงกันมานะเป็นชุดเลยแล้วก็มีขาให้เราใช้อยู่สี่ขา โดยที่อันนี้เขาจะต่อกาวร่วมนะฮะก็คือขั้วลบเขาจะต่อร่วมกันนะฮะแล้วก็จะเอาออกมาแค่ขั้วบวกนะฮะฉะนั้นขั้วลบตรงกาวเนี่ยเราก็สามารถจิ้มแค่เส้นเดียวนะฮะแล้วก็เราก็จ่ายสัญญาณดิจิตอลออกมาใส่ขั้วบวกนะถ้าเราต่อสัญญาณดิจิตอลมาใส่ตัวขา R นะฮะหลอดสีแดงก็จะติดถ้าเราจ่ายสัญญาณดิจิตอลออกมาใส่ที่ขา Y Yellow ก็จะติดนะฮะหรือว่าหลอดสีเหลืองก็จะติดถ้าเราจ่ายสัญญาณดิจิตอลมาใส่ขา G นะฮะหลอดสีเขียวก็จะติดนะฮะ G ก็คือ green อ่ะ ฉะนั้น ถ้าเราอยากให้มันติดทั้งสามหลอดเราก็ต้องใช้ดิจิตอลสามพอร์ตนะฮะซึ่งถ้าเรามองไปที่ Arduino อ่าเราจะเห็นว่า มันก็มีขากาว นะฮะที่มันติดกับขาดิจิตอลสามขาก็คือขาสิบสาม สิบสอง สิบเอ็ดฉะนั้นเราสามารถจิ้มแบบนี้เลยก็ได้นะฮะอ่า เห็นไหม เอาขากาวแล้วก็จิ้มใส่นะฮะโดยที่ขาสิบเอ็ดจะควบคุมหลอดสี green หรือว่าสีเขียวนะฮะ อ่า ถ้าเรามองตรงนี้นะฮะขาสิบสองก็จะควบคุม yellow นะฮะก็คือสีเหลือง ขาสิบสามก็จะควบคุม red นะฮะหรือว่าสีแดง ฉะนั้น กลับไปที่โปรแกรมของเรา สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องทำให้ไอตัวขาดิจิตอลสามขานี้เป็น output ก่อนนะฮะก็คือขาสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเซตให้มันเป็น output ก่อนโดยการใช้คำสั่ง pin mode อ่าขาสิบเอ็ด นะฮะ แล้วเซตให้มันเป็น output โอเค จะก๊อปมาเลยก็ได้นะฮะ อ่า สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง สิบสาม เราสามารถจัด format ได้โดยการกดปุ่ม alternate ค้างไว้แล้วก็ปุ่ม shift ค้างไว้แล้วก็กดปุ่ม F นะฮะ มันก็จะจัด format ให้เรา ให้มันเป็นรูปแบบที่สวยงาม สมมุติเราอาจจะเว้นวรรค ไม่สวยงามนะฮะ ประมาณนี้ เว้นวรรคไปตัวที่ตัวแดนแบบนี้นะฮะ เราก็จะกด alternate shift F เพื่อให้มันจัด format อัตโนมัติได้นะฮะ โอเค พอเรามีขา สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วนะฮะ จริงๆ ตอนนี้ขา สิบ เราอาจจะเอาออกไปเลยก็ได้นะฮะ การที่จะทำให้โค้ดคำสั่งต่างๆ มันถูกมองข้ามหรือว่าไม่ทำงานนะฮะ เราสามารถใส่คอมเมนต์ไปได้ อ่า คอมเมนต์ก็คือใส่ slash slash เข้าไปข้างหน้า คำสั่งตัวที่มี slash slash นำหน้านะครับ มันจะกลายเป็นคอมเมนต์นะฮะ เราจะใช้ในกรณีที่เราไม่ต้องการลบโค้ด แต่เราไม่ต้องการให้โค้ดมันถูกนำไป compile เพื่อแปลไปเป็นภาษาเครื่องนะฮะ เราก็จะคอมเมนต์เอาไว้ อ่า หรืออาจจะเขียนเป็นบันทึกช่วยจำก็ได้นะฮะ อย่างเช่น อ่า บรรทัดนี้ทำอะไร บรรทัดนั้นทำอะไรนะฮะ ก็จะใส่คอมเมนต์ไปแล้วก็พิมพ์อะไรบางอย่างลงไปเพื่อเตือนความจำเรานะฮะ โอเค ตอนนี้ได้ขา สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มาเป็น output แล้วนะฮะ ฉะนั้น ผมจะสั่ง อ่า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่เป็น สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะฮะ แล้วก็ลองมาเลือกดูนะฮะว่าตอนนี้มันอยู่ที่พอร์ตไหนนะฮะ โอเค เราก็ลอง compile อีกครั้งดูนะฮะ โดยการคลิกอัปโหลด โอเค มันขึ้น thank you มาดูผลลัพธ์นะฮะ ก็จะได้หน้าตา ทั้งสามหลอดก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะฮะ จะเห็นว่าหลอดสีเขียวอยู่ด้านล่าง แล้วก็หลอดสีเหลืองอยู่ตรงกลาง แล้วก็หลอดสีแดงอยู่ข้างบน นะฮะ ถ้าเราอยากให้มันวิ่งจากเขียวไปเหลืองไปแดงนะฮะ ขาที่ควบคุมสีเขียวนะฮะ ถ้าเราไปมองตรงนี้เราจะเห็นว่ามันก็คือขา สิบเอ็ด นะฮะ ขา สิบเอ็ด ควบคุม G ก็คือ green สีเขียว ขา สิบสอง ควบคุม yellow แล้วก็ขา สิบสาม ควบคุมแดงนะฮะ ฉะนั้น ถ้าอยากให้มันวิ่งขึ้นข้างบน เราก็จะแก้โค้ดเป็น ขา สิบเอ็ด นะฮะ ให้มันติด ส่วนขา สิบสอง สิบสาม ดับไปนะฮะ โอเค ตรงนี้ผมจะใส่เป็น หนึ่ง วินะฮะ จากนั้นตอนนี้ผมให้ขาสิบเอ็ดติดขาสิบสองขาสิบสามดับ นะฮะแล้วก็ ค้างผลลัพธ์เอาไว้ที่หนึ่งวินาทีแล้วก็ค่อยมาขาสิบเอ็ด ดับ นะฮะ ขาสิบสองติดขาสิบสามดับ อ่า จากนั้นก็ค้างผลลัพธ์ไว้หนึ่งวินะฮะแล้วก็ก๊อปมา แล้วจากนั้นหลอดสุดท้ายจะติดหลอดเดียว นะฮะก็คือขาสิบสามติด อ่าขาสิบสอง สิบเอ็ดดับนะฮะ แล้วก็ ในลูปนะครับปกติถ้า สิ้นสุดคำสั่งสุดท้ายมันจะวนเข้ามาที่คำสั่งที่หนึ่งใหม่นะฮะซึ่งมันจะถูกทำอย่างรวดเร็ว ถ้าเราเขียนโค้ดแบบนี้นะฮะก็คือ สิบสามติดค้างไว้อ่ามันไม่มีอะไรสั่งให้มันหยุดนะฮะมันจะมาทำที่คำสั่งนี้ทันทีฉะนั้นลองดูก็ได้ จริงๆหลอดสีแดงมันติดอยู่นะฮะแต่มันติดแป๊บเดียวนะฮะแล้วมันก็ขึ้นรอบใหม่มาติดสีเขียวนะฮะ ฉะนั้นการทำงานมันจะยังผิดพลาดอยู่นะฮะ เพราะว่าคำสั่งนี้ถูกทำเพียงเสี้ยววินาทีแล้วมันก็มาทำที่คำสั่งนี้ซึ่งมันจะสั่งให้ปิดหลอดสีแดงไปนะฮะมันก็จะดูเหมือนไม่ติดนะฮะฉะนั้นเราต้อง delay ตรงนี้ด้วยนะฮะ delay เพื่อค้างผลลัพธ์เอาไว้ที่หนึ่งวิก่อน อ่าก็จะประมาณนี้นะอัปโหลดใหม่ ผลลัพธ์ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะฮะ อ่าก็จะวิ่งจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะฮะ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของการปรับความเร็วกันบ้างนะฮะ ปรับความเร็วเราจะเห็นว่ามันจะมี delay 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 สามที่นะฮะ ถ้ามีสามหลอดก็มี delay สามที่โอเค ทีนี้ถ้าเราอยากให้มันเร็วขึ้นเราอาจจะใส่เป็นสองร้อย สองร้อย สองร้อย นะฮะลองอัปโหลดดู เราก็จะเห็นผลลัพธ์นะฮะถ้ามันอัปโหลดเสร็จก็จะเห็นว่ามันเร็วขึ้น โอเค ในหัวข้อนี้นะฮะผมบอกไปแล้วว่าผมจะใช้ตัวนี้ในการปรับความเร็วนะฮะฉะนั้นวิธีการก็คือ เอ่อถ้าใครจำไม่ได้นะกลับไปดูในคลิปที่แล้วนะฮะเราก็จะใช้ตัวต้านทานปรับค่าได้นะหรือที่เรียกกันว่า volume volume นะฮะหรือ potentiometer นะฮะก็วิธีการต่อนะฮะตัว volume ปรับค่าได้เนี่ยมันจะมีอยู่สองรูปแบบเนาะมันมีแบบชั้นเดียวกับสองชั้นนะตัวนี้ผมใช้แบบชั้นเดียวนะก็จะมีขาแค่ชั้นเดียวนะฮะอ่าฉะนั้นชั้นเดียวก็จะมีแค่สามขานะถ้าเป็นสองชั้นก็จะมีหกขาโอเคเราใช้แบบชั้นเดียวนะฮะขากลางเราจะต่อมาใส่กับตัวขาของอนาล็อกที่เป็นขา A นะฮะ เอ ศูนย์ถึง เอ ห้า ตัวนี้จะต่อขาไหนก็ได้นะโดยในขาพวกนี้มันจะมีวงจรในการแปลงสัญญาณอยู่นะฮะ ฉะนั้นก็ต่อไปเลย โอเค ผมจะเอาขากลางนะฮะของตัว ต้านทานปรับค่าได้นี้ จิ้มเข้าไปนะฮะ แล้วก็เอามาใส่ที่ขาสมมติผมจะใช้เป็นขา เอ ห้า แล้วกัน นะฮะ อ่ะ ทีนี้ ในตัวต้านทานปรับค่าได้จะมีขาซ้ายกับขาขวานะฮะเราจะเอาขาซ้ายเป็นไฟห้าโวลต์ก็ได้นะฮะหรือว่าจะเป็นกาวที่เป็นขั้วลบก็ได้นะฮะถ้าขาข้างหนึ่งเป็นห้าโวลต์อีกขาข้างหนึ่งต้องเป็นกาวนะฮะ ฉะนั้น ห้าโวลต์ก็คือสัญญาณที่มันแรงเต็มที่นะฮะแล้วก็ กาวก็คือสัญญาณที่มันเป็นศูนย์นะฮะ อ่า โอเค ผมจะเอาด้านซ้ายมือนะฮะใส่ลงกาวแล้วกัน จิ้มไม่ลง โอเคจิ้มลงกาวนะฮะซ้ายมือ เอ่อ กาวผมต่อมาจากสายสีส้มอยู่แล้วนะฮะจากหลอด led เมื่อกี้ อ่า สายนี้นะฮะ ตรงนี้มันต่อกับกาวอยู่แล้วแล้วมันมาลงที่ตรงนี้ฉะนั้นไอ้นี่ทั้งแถบเลยมันจะเป็นกาวนะฮะ ก็ เราก็สามารถเอาตัวนี้มาต่อร่วมกาวกับตรงนี้ได้เลยนะฮะ เพราะว่ามันมาผ่านสายสีส้มอยู่แล้วกาวตรงนี้ โอเคไหมฮะ อ่าแล้วก็สุดท้ายนะฮะก็จะมีขาหนึ่งก็คือขาด้านขวาของตัวต้านทานปรับค่าได้ตรงนี้นะฮะ เราก็จะต่อใส่กับไฟห้าโวลต์ซึ่งไฟห้าโวลต์ ที่จ่ายออกมาจากบอร์ด Arduino เพื่อเอาไปเลี้ยงอุปกรณ์ต่างๆก็จะอยู่ที่ขาตรงด้านนี้นะฮะ อ่าห้าโวลต์ก็คือขานี้นะฮะเห็นไหมมันเขียนว่าห้าโวลต์นะฮะอาจจะมองไม่ชัดเนาะก็จิ้มไปเลยฮะ กลับไปที่โปรแกรมกันนะฮะ ในนี้ผมจะครอบไปก่อน แล้วก็ กด Ctrl แล้วก็ slash นะฮะ อ่า slash หรือว่าตรงที่อยู่เครื่องหมายฝอฝานะฮะ มันก็จะใส่คอมเมนต์ให้เราทั้งยวงเลยนะฮะ ตรงนี้ผมจะปิดการทำงานไปก่อน ก่อนที่เราจะพอดค่าออกมาผ่านสาย ยู เอส บี ได้นะฮะเราต้องใช้คำสั่ง serial dot begin ก่อนนะฮะ อ่า อาจจะเป็น หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ ก็ได้นะฮะอันนี้เป็นค่าที่ค่อนข้างเร็ว จะเป็น เก้าพันหกร้อย ก็ได้นะฮะแล้วแต่เราเลย โอเคพอเราใช้ serial dot begin แล้วนะฮะเราก็จะสามารถ พอดค่าออกมาดูได้นะฮะผมจะอ่านค่าจากตอนนี้ Arduino เรานะฮะเราต่อขา ไว้ที่ เอ ห้า นะฮะกับตัวต้านทานปรับค่าได้เนี่ย ฉะนั้นขา เอ ห้า เราจะใช้คำสั่ง analog read ขา เอ ห้า ออกมานะฮะ โอเคแล้วเอามาเก็บไว้ที่ตัวแปร เอ ห้า แล้วกันนะฮะอ่า ตัวแปรนะฮะในภาษา C อย่าลืมประกาศชนิดข้อมูลเข้าไปข้างหน้าให้มันด้วยนะฮะก็โดยการใส่คำว่า int นะฮะแล้วก็อย่าลืมใส่ semicolon เข้าไป แล้วเราก็สามารถใช้ serial dot print ln ออกมาได้นะฮะ print ไปที่ เอ ห้า อ่า ก็จะประมาณนี้นะฮะกดลั่นไป เราสามารถเข้ามาดูได้ด้วย Serial Monitor จากตรงนี้นะฮะคลิกเข้าไป ตอนนี้เราเซต serial dot begin ที่ หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ นะฮะ เราก็ต้องมาเซตตรงนี้ให้มันตรงกันด้วยนะฮะถ้าเราเซตเป็น เก้าพันหก นะฮะเราก็ต้องมาเซตตรงนี้ให้เป็น เก้าพันหก นะฮะเมื่อกี้ผมเซตเป็น หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ ฉะนั้นต้องเลือกให้ตรงกันนะฮะไม่งั้นมันจะอ่านข้อมูลขึ้นมาไม่รู้เรื่องนะฮะอันนี้จะเป็นค่าที่อ่านขึ้นมาได้นะฮะในหนึ่งหกสาม ถ้าสมมติผมปรับ volume อ่ะ กลับมาดูนะเห็นไหม หมุนมาใส่ทางฝั่งที่เป็นกาวนะฮะก็จะได้เป็นศูนย์ถ้าหมุนไปฝั่งที่เป็นไฟห้าโวลต์เราก็จะได้เป็น หนึ่งพันยี่สิบสาม นะฮะหมุนมาจนสุดก็จะได้ประมาณนี้ ซึ่งคำสั่งนี้นะฮะจริงๆเราไม่ต้องเอาไปพักที่ตัวแปรก็ได้ เราสามารถเขียนย่อๆก็ได้นะโดยเอาฟังก์ชันนี้นะฮะมาใส่ตรงนี้เลยก็ได้ ก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนกันนะฮะ แต่ตรงนี้ผมจะเอามาพักไว้ในตัวแปรก่อนเพื่อที่ผมจะสามารถเอาตัวแปรตัวนี้ไปเล่นทีหลังได้นะฮะ โอเค อย่างที่บอกไปแล้วนะฮะเราสามารถใช้ฟังก์ชัน map ในการแปลงค่าจากศูนย์ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม ที่ได้มาจากขาอนาล็อกนี้ไปเป็นค่าอย่างอื่นได้ โอเค ผมจะแปลงค่านะฮะโดยใช้ map อ่า map ขา เอ ห้า จากเดิมที่มีค่าเป็นศูนย์ถึง อ่า หนึ่งพันยี่สิบสาม นะฮะ ผมจะ map ไปที่ความเร็วสูงสุดผมจะให้เป็นสองร้อย นะฮะ แล้วก็ ให้มัน อยู่ที่ สามพัน แล้วกันนะฮะสูงสุดก็คือสามวิอ่า โอเค เอาสักยี่สิบเนาะแล้วก็ไปจนถึงสามวินะฮะ ลอง compile แล้วลองหมุนไปก่อนว่าเราจะได้ค่ายี่สิบถึง สามพัน ไหมนะฮะ โอเคกลับมาดูที่ Serial Monitor นะฮะ ถ้ามันอัปโหลดเสร็จแล้วนะฮะ กลับมาดูที่ตัวนี้นะฮะ volume อ่าพอปรับนะฮะปรับมาต่ำสุดจะเป็นยี่สิบปรับไปสูงสุดจะเป็น สามพัน นะฮะตอนนี้ เห็นไหม เราจะเอาค่านี้แหละฮะไปใช้กับ delay นะฮะโอเคผมจะลบ serial dot print ตัวนี้ออกนะฮะ อ่าให้เหลือแต่ map ผลลัพธ์ที่ได้จาก map นะฮะเราจะเอาไปเก็บไว้ในตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่งชื่อว่า d อ่า d แล้วกันนะฮะเพื่อจะเอาไปกำหนดค่าให้กับ delay นะฮะ ฉะนั้นตอนนี้ตรงที่เราคอมเมนต์ไว้นะฮะให้เราลบ slash slash ทั้งหมดออกโดยการทำไฮไลท์นะฮะแล้วก็กด Control ค้างไว้แล้วกดที่ slash ที่ปุ่มฝอฝานะฮะอ่า ตรงที่เป็น delay สองร้อยนะฮะเราก็จะใส่ค่าที่เราเอาไปพักไว้ใน ตัวแปรที่ชื่อว่าตัว d นะฮะแทนลงไป อ่ะใส่ d ลงไปใส่ d ลงไปใส่ d ลงไป แบบนี้นะฮะ กด compile ใหม่ อ่าแล้วกลับมาดูที่ผลลัพธ์นะฮะตอนนี้เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะฮะถ้าเราปรับ เห็นไหมมันก็จะช้าลง เอาใหม่นะฮะ อ่า จะเห็นว่าสามวิมันช้าเกินไปนะฮะ เราอาจจะมาจูนใหม่นะฮะอาจจะ map สามพัน เนี่ยมันช้าเกินไปนะฮะเราอาจจะ map เป็นสักหกร้อยแล้วกันนะฮะแล้วก็ compile ใหม่ โอเคหลังจาก compile เสร็จนะฮะกลับมาดูที่ผลลัพธ์ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะอ่า เวลาเราหมุนมันก็จะช้าลงนะฮะหมุน หมุนมาทางขวานะฮะหรือฝั่งฝั่งลบก็จะเร็วขึ้นนะฮะหมุนไปทางซ้ายก็จะช้าลงนะฮะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะเป็นการปรับความเร็วของไฟวิ่งนะฮะ โอเคสำหรับในหัวข้อนี้ก็ขอจากลาแต่เพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ ถ้าสนใจเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืม subscribe นะฮะหรือว่าคลิกไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราหน่อยนะฮะ สวัสดีครับ